สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคน
มันลอยสูงด้วย
มันจะรอดไหมล่ะ นอกน้ำไหม เดี๋ยวป้าอ้อยจิซูมให้เบิ่งเชฟอ้วนลงบ่อ เพิ่นบอกว่าให้มันเป็นเจ้าถิ่นก่อนเพิ่นว่า ไหนอีกตัวหนึ่งอะ
อยู่ข้างล่าง
น้ำใสมากเลยค่ะ ป้าอ้อยซูมให้เบิ่ง พู้นโตปลา ไม่ยอมมาทางนี้เลย ไม่อยากข้ามสะพานไป เดี๋ยว
เอาให้พี่หน่อย พี่ลงไปปลูกบัว
เบิ่งเชฟอ้วนปลูกบัวเนาะจ้า พู้นเชฟอ้วนอยู่ฝั่งพู้นปล่อยปลาลงแล้ว ป้าอ้อยบ่สำบายค่ะมื้อนี้ เมื่อวานนี้ตากแดดหลายบ่หรือจั่งใด เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
ส้ม เกิบ
แม่จันลามื้อเช้านี้ลูกเขยเพิ่นต่อน้ำให้หด ไปดู อีคิวเดินรอบบ่อนู่น ไม่ต้องข้ามมาหรอกลูก จะข้ามมาบ่อมันจะตกบ่อ เดินรอบนะ พู้นเดินรอบไปทางนู้น เดินรอบไปทางนู้น
นู่นเหรอ
เดินรอบไปนู่น
ข้ามบ่
ยืนท่าอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องมา มันจะตก จมลงใต้บ่อแล้วมั้ง
มันว่ายออกจากถุง
ทำไมอ้วน สีมันเหมือนกันหมดเลยเหรอ ทำไมลงไปอยู่น้ำ ทำไมมันสีขาว
น้ำมันฟ้าเนาะ
น้ำสีฟ้า น้ำป้าอ้อยสวยมากเลยจ้ะ งามอีหลี น้ำ
เหยื่อปลาเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อในร้านค้าก่อน มาหว่านให้มัน เอาแหนอ้วนนะลงมาโยนลงให้มันสักหน่อย ลงสักกำหนึ่ง นู่นจ้ะ ไปนู่นแล้วสองตัว อ้าว อีกตัวหนึ่งทำไมมันไม่มากับเพื่อน ไม่ใช่ ตายแล้วบ่ สองตัวลอยเป็นเจ้าบ่อ เมื่อกี้นี่ไปซื้อปลา เขาเจ้าบอกแล้วจ้ะ หม่องฟาร์มขายพันธุ์ปลา เดี๋ยวจะไปดู <laughs> สองตัวเป็นเจ้าบ่อ <laughs> อีกตัวหนึ่งทำไมไม่โผล่ขึ้นมาเลย แข็งแรงมันต้องขึ้นมาเอาออกซิเจนสิ
พรุ่งนี้ก็รู้
ถ้ามันลอยอ่ะ อ้วนจะมาเอาเหรอ โอ้ย นู่นไง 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 มันไปตามกันมาแล้วนู่น ไปแล้วนู่น สองตัวคู่กัน ตัวนี้อยู่นี่ ดินหล่มไหม ดินหล่มไหม สองตัวนั้นไปด้วยกันดีดี ไปดูเชฟอ้วนปลูกบัว เดินไปนู่นละ ยามแลงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็จะประมาณ 5-6 โมงได้แล้วมั้ง 5 โมงกว่า
ลอยแล้ว
ๆเอา จะลอยได้ไง อ้วนต้องขุดให้มันรากลงดินนะ
เอาอะไรขุด
มันเหนียวเหรอ ต้องให้รากมันลงดินไม่งั้นตายหมด จะแข็งขนาดนั้นเลยบ่ ปล่อยมันแหน่น่ะ จะได้เป็นอาหารปลา ปลานี่มันกินแหนดีมันอ้วน เหมือนปักก้า อ้วนเคยปักก้าไหม
ดินมันแข็ง
หาตรงที่มันไม่แข็งเดี๋ยวมันก็ ใช้รากของมันไปเองแหละ อย่าให้ โอ๊ย เจ็บอ้วนปลูกบัว
มันไม่อยู่
มันไม่อยู่เลย
ตรงนั้นมีดิน
ตรงนี้ล่ะ นี่เลื่อนมาตรงนี้นี่ ถ้ามันติดสองกอสามกอนะมันเดี๋ยวรากมันชัยไปมันก็ขึ้นเต็มหนองเอง แต่ มันไม่ติดนี่แหละ ถ้ามันขึ้นนะนี่อ้วนเอ้ยคลองนี้จะมีแต่สายบัวทั้งนั้นนะเนี่ย อยู่ไหม คิวอย่าไปใกล้สระเด้อมันสิตก เออ จะต้องไปหาไม้มาทำรั้วกั้นคอกวัวอยู่เนี่ย ไม้อะไรไม้ไผ่แล้วเนาะ กั้นไว้ มันจะตอกได้ยังไงมันเป็นเสาปูน ต้องเอาลวดมัดไว้ก่อน วัว4-5 ตัวนี่มันขี้ดื้อ โยนขึ้นทิ้ง ตรงไหนมันเสียบง่ายก็เสียบไปโลดหลายๆโลดเผื่อมันตาย
เยอะเลยเนี่ย
ฮะ
เยอะ
เอามาแล้วก็ปลูกให้หมดปลูกใส่ไปเลย3 กอ 4 กอจุ่มลงไปโลด
อันนี้เลย
เอามาจุ่มอยู่ด้วยกันนี่แหละอ้วนเดี๋ยวมันไปของมันเองแหละรากมันอะ
โอเค
เชฟอ้วนปลูกบัว เต็มคลองไส้ไก่แน่นอน ระวังเหยียบขุมพริกยายมึงเด้อ
ได้
มืดแล้วเนี่ย ขี้ตะเวนตกดินแล้ว บรรยากาศโดยรวม เชฟอ้วนอยากได้บัวแดง แม่จันลาก็ไปจัดให้ เต็มบ่อเลยทีนี้ คลองทางนู้นก็ยังไม่ได้เอาไปปลูกแล้วน่ะ เอาในกะละมังลงปลูกเหรอ
นั่นยังไม่หมดเลยนะ
ปลูกติดๆกันไปเลย
ฮะ
ยกเบิ่งสายยางดู
ฮะ
ยกเบิ่งสายยางดูหั่น ยกเบิ่งน้ำดู มีน้ำบ่
มี
ยกเบิ่งดู ยังบ่หลาย
ฮะ
ว่าแม่นสายยางหลุดเหรอ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยไปเบิ่งสายยางให้แม่จันลาก่อนเด้อจ้า ลาด้วยเชฟอ้วนนะคะ เชฟอ้วนโบกมือสักแป๊บหนึ่ง ไปแล้ว บ๊ายบาย เชฟอ้วนขยันทำ ออกมารับรองสวยทั้งบ่อ สีชมพู ไปแล้วจ้า ป้าอ้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าอ้อยด้วยเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้า ฮักกันโดนๆนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย